Mixpot Studio Present Mixpot Studio สวัสดีครับ วันนี้ผมซีซี่ Mixpot มาเสนอช่วงเอาแต่กินครับผมอยู่ที่นี่เลย ตลาดน้ำอตกอยู่มาตั้งนานผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าที่อตกเนี่ยมีตลาดน้ำนะครับสำคัญไปกว่านั้น ผมทราบมาว่าที่นี่มีสิ่งที่เรียกว่า ปากหม้อทรงเครื่องเฮ้ยมันคืออะไรนะครับ ต้องเกริ่นก่อนว่าจริงๆผมเนี่ยเป็นคนที่ปกติเนี่ย ถ้านอกเหนือจาก อาหารตามสั่งกับข้าวเซเว่นแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้ทานอะไรแปลกๆเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยิ่งของอร่อยๆเนี่ย <laughs> โอ้โหพลาดช็อตในชีวิตไปมากเลยนะครับ วันนี้ผมจะไปออกตามล่าปากหม้อทรงเครื่องครับผม <laughs> เฮ้อมันคืออะไร หน้าตาเป็นยังไง น่าทานแค่ไหน ไปดูกันครับผม ครับผม สวัสดีครับ อันนี้อุดหนุนนะครับ เอาไปทดลองทานดูนะครับ ของหายากครับ ปากหม้อทรงเครื่องนะครับ อันนี้นะครับแน่ ปึ๊บโอเคครับ อันนี้แนะนำหน่อยครับพี่ว่าถ้าเกิดว่าหลังจากตรงนี้แล้วผมสามารถไปตาม ทานได้ที่ไหนบ้างครับพี่ขายอยู่ที่ไหน
ปกติผมจะขายเป็นตลาดตอนเย็นนะครับเป็นตลาดโต้รุ่งอยู่ที่ตลาดประชานิเวศ1ตรงแถว
ตลาดประชานิเวศ1นะครับ ตลาดโต้รุ่ง
หน้ากับบางวาเช่ครับเยื้องๆกัน
อ๋อ
วัดเสมียน
ครับผม
แล้วก็ในอนาคตข้างหน้า
อันนี้
อาจจะขายประจำอยู่ข้างในตลาดอตกด้านใน
อ๋อ ก็ในอนาคตข้างหน้าก็คือ อันนี้ตอนนี้ผมอยู่ตลาดน้ำอตกนะครับ ก็คือสามารถมาตามหาได้ในโซนตลาดด้านในอตก
แล้วก็ช่วงกินเจจะขายอยู่แล้วที่ตลาดอตกในเทศกาลอาหารเจ
อ๋อ
โซนด้านหลังเลยครับ
อ๋อ ครับผม เท่าไหร่ครับอันนี้ นี่ครับ ครับ อันนี้ส่วนใหญ่สต็อกทั้งหมดก็คือจะทำใหม่นะครับนี่ชิ้นต่อชิ้น อันนี้เป็นไส้อะไรอะครับผม
อันนี้เป็นไส้ต้นหอมหมูสับครับจะเป็นไส้ต้นตำรับของปากหม้อยวน ซึ่ง ผมได้ทำไส้เพิ่มมาอีก3ไส้ก็เลยได้เปลี่ยนเป็นปากหม้อทรงเครื่อง
อ๋อ
จริงๆแล้วปากหม้อยวนก็จะมีอยู่ไส้เดียวนี่แหละครับที่เป็นไส้ต้นหอมหมูสับ เป็นไส้ต้นตำรับของเขา ซึ่งคนส่วนใหญ่ จะไม่ค่อยรู้จักกันถ้าไม่ได้ไปกินในตามร้านอาหารเวียดนาม
อ๋อ
แต่ลูกค้าที่อตกน่ารักบอกว่าที่เข้าร้านอาหารเวียดนามที่ไปเจอนะแต่เขามีไส้เดียวแต่ราคาแพงมาก
อ่า
เราก็ดีใจได้ลูกค้าแบบ
ได้
เนาะได้กินของดีที่ราคาพอเหมาะ
อืม
ส่วนนี้เป็นไส้กุยช่ายซึ่งตอนแรกอ่ะ
อ่า
ทำเพิ่มมาแค่สองก่อนหน่อไม้กับไชเท้า
อืม
แต่ไส้นี้เป็นไส้ที่ลูกค้าแนะนำ ว่าให้มี เป็นไส้ที่มาจากลูกค้าเลยลูกค้าแนะนำ
ก็เลยลองดูใช่ไหมครับ
ก็ลองดูแล้วเป็นไส้ที่ขายดีที่สุด
อ๋อ ครับ
พอลูกค้ามีคนแนะนำเองก็เท่ากับว่าลูกค้าคนอื่นก็คงจะชอบด้วยก็เลยเป็นไส้ที่ขายดีจริงๆคือไส้นี้
อ่า อ๋อครับผม
มันจะแตกต่างจากขนมกุ้ยช่ายก็คือแป้งของเราจะบาง ลูกค้าจะชอบ
อ๋อครับ
บางทีเราไปเจอ กุ้ยช่ายซึ่งแป้งมันจะหนาหน่อยถึงแม้จะบางจนเห็นไส้เลยแต่ข้างล่างมันทับซ้อนกันอยู่มันก็เลยดูหนาแต่ของเราแป้งเราบางครับ
ครับโอเคครับตอนนี้ ผมก็ได้เจ้า ปากหม้อทรงเครื่องนะฮะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าก็คือหลังจากที่ได้แบบสอบถาม ความเป็นมาเป็นไปแล้วนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วปากหม้อทรงเครื่องเนี่ยมันมีแค่ไส้เดียวครับคือไอ้เจ้าเนี่ย เจ้ากุยช่ายกุยช่ายเนี่ยฮะที่อยู่ข้างล่าง
ไส้ต้นหอมหมูสับครับจะเป็นไส้ต้นตำรับ
แต่ว่าทางร้านเนี่ยเรียกว่านำมา adapt สูตรเนาะเรียกมาปรับปรุงนำมาทำอะไรหลายๆอย่างจนออกมาได้หลายไส้วันนี้เราได้มาประมาณ4ไส้ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองทานกันดูดีกว่าครับผมว่ามันเป็นยังไง <laughs> นะอันนี้ จะมีผักมีเครื่องเคียงมานะครับ แล้วก็เขาจะทานคู่กับน้ำจิ้มตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวผมให้บังคับข่มขู่น้องในทีมงานช่วย อันนี้น้ำจิ้มมันนะครับแกะให้หน่อย วันนี้คือตอนร้านน้ำจิ้มนะจ๊ะ ว้าว อ่ะงั้นไม่รอช้านะครับผมขออนุญาตทานเลยแล้วกันนะครับเพื่อจะมาดูว่ารสชาติเป็นยังไงผมก็ไม่เคย ทานตัวปากหม้อเหมือนกันรู้จักแต่ปกติรู้จักแต่สาคูปกติก็ไม่ค่อยได้ กินอาหารอะไรแปลกๆหรือว่ามากมายกว่าที่ร้านอาหารตามสั่งจะมีให้ผมทานได้เพราะว่าชีวิตอยู่แต่ในเมืองวันนี้แหละครับ มีคนมาขายให้ถึงในเมืองเราจะต้องลองทานดูครับอ่ะเริ่มเลยแล้วขออนุญาตอันนี้น่าจะเป็นไส้หน่อไม้เห็ดหอมนะครับ ตัวน้ำจิ้มนะครับมันก็จะรสคล้ายๆตัวน้ำจิ้มปอเปี๊ยะนะเท่าที่ผมเคยทานมาก็จะหวานๆออกเปรี้ยวปลายๆนะครับตะกี้ลองไส้นี่ไปแล้วเอ้านายรออะไรกินด้วยกัน เนื่องจากผมจะถ่ายหน้าตัวเองก็ลำบากใจ ให้น้องดู
กิน
แต่กินนายต้องถอดผ้าปิดปากเลยนะเราจะบอกฮึบ งึบเรียบร้อยเป็นไงบ้างครับลองรีวิวรสชาติที่กินเข้าไปหน่อย
มันก็คือ หัวไชเท้าเห็ดหอม
หัวไชเท้าเห็ดหอม
แต่แป้งแต่ชอบแป้งแป้งมันนิ่มมาก
เอาอีกแล้วก็อบ
อร่อย
ยอดต่อมานะเดี๋ยวผมจะลองไส้ที่แบบว่าเป็นต้นตำรับดูนะครับ อันนี้โอ้ยแต่มันจะแตกนิดหน่อยนะครับอันนี้จะเป็นไส้กุ้ยช่ายหมูสับ
ใช่
ใช่ไหมพูดถูกใช่ไหม
ต้นหอมหมูสับ
อ๋อต้นหอมหมูสับเหรอเอาไม่ใช่กุ้ยช่ายเหรอ
ผู้ชายอยู่นี่
อ๋อกุ้ยช่ายอยู่นี่อ๋อนี่เป็นต้นหอมหมูสับครับผมเรียกว่าจริงๆผมเป็น ไม่ใช่สัตว์กินพืชโดยธรรมชาตินะครับแต่ว่าจะลองดู อืม อืม ไม่ตัวนี้ชอบมากชอบตอนแรกคิดว่ามันจะเหม็นเขียวหรืออะไรเงี้ยเพราะปกติผมไม่ทานต้นหอมหรืออะไรอย่างงี้แต่พอได้อยู่พอมีแป้งกับตัวน้ำจิ้มของมันลดพวกกลิ่นพวกอะไรไปหมดเลยแล้วมันกลมกล่อมมาก
จริงๆแนะนำให้กินร้อนๆ จะฟินมาก
อืมใช่ครับที่เห็นว่าที่ร้านเนี่ย จะมีตัวเนี้ยสต็อกอยู่น้อยเพราะว่า ทำทานร้อนๆเนี่ยจะอร่อยกว่า
นะก็สามารถซื้อไปทานคู่กันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะเครื่องแกงชนิดต่างๆเยอะแยะมากมาย
อันนี้จะเป็นการกินกับ ผักกาดใช่ป่ะผักกาด
รวมไปถึงค่ะมีเค้กเราก็มีจำหน่ายด้วย
ต้น ผักกาดหอม
ผักกาดหอม
เรียนเชิญได้เลยที่ B27 ค่ะ
ถูกด้วย อืม
ต่อที่ของดีจากจังหวัดพังงาค่ะ
ผักกาดหอมกับกุ้ยช่าย
อืม
วันนี้เรามีข้าวแต่นนะคะภูเขาไฟ
มันจริงๆแล้ว พอกินแล้วมันก็
มาจำหน่ายนะคะห่อละ 40 บาท
ผักกาดหอมมาเลยไม่ขมนะ
3 ห่อ
ใช่
กินไปแล้วมันเข้ากันดี
100 กว่าบาทค่ะข้าวแต่ของเราก็มีหลากหลายรสชาติไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวนะคะ
เข้ากันดีมากครับต้องลองต้องลองเอ้ยเหมาะแล้วที่เขาเอามาเป็นเครื่องเคียงเขาเลยเรียกว่าเครื่องเคียงใช่ไหม
หรือจะเป็น หมี่ซั่วค่ะอย่างเคยเก็บและ
ใช่เครื่องเคียง
อ๋อโอเคครับ
ดอกเกลือรวมไปถึงกะปิกุ้งนะคะถั่วแระ
ผักเคียง
เจ๋งครับเจ๋งโอเคงั้นกินเลย
เรียนเชิญได้ค่ะ
ครับผมก็ถือว่าภารกิจเสร็จสิ้นนะครับได้ทานปากหม้อทรงเครื่องสมใจอร่อยมากเลยนะครับมีโอกาสก็แวะเวียนไปหาทานกันดูได้นะครับถ้าร้านของพี่น็อตเองเนี่ยจะอยู่ที่ตลาดประชานิเวศ1นะครับ อ่ะยังไงก็ขอฝากช่วงนี้ของพวกเราไว้ด้วยครับเอาแต่กิน Mixpot Studio นะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ถ้าทั้งชอบทั้งแคร์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไว้ให้หมดเลยครับผมมีอะไรกดเข้าไปนะครับ เอาเป็นว่าครบจบในหม้อเดียว Mixpot Studio กราบสวัสดี อะฮือ Mixpot Studio